เขากบยัดไส้นะ
อืม
เพราะมันเป็นเนื้อ แอบกังแอบกังเขาเรียก แอบกังเดี๋ยวดูก่อนดิ โอ้
เขมรเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อใส่วุ้นเส้นด้วยแอบกัง
แอบกังใช่ไหม แอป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 อ่ะ ทานลองสูตรเป็นกบด้วยสิครับ
ต้องกินขามัน ขาแอบกังอร่อย ขากบ
ขานี่ขาแอบกังมีประโยชน์อะไรครับคุณรู้ไหม ฝรั่งเศสชอบไปกินขานะขากบใช่ไหม
ได้เนื้อเยอะไงคะ
ไม่ใช่ครับมันมีสารอาหารหนึ่งที่ทำให้กระตุ้นต่อมอารมณ์เซ็ก
อ่า
อืมเหรอ
ครับกับหอยอะไรนะ หอย
ค่ะ
ใช่ฝรั่งชอบฝรั่งเศสชอบมาก
อร่อยดี
ข้างในน่ารับประทานนะ มันเหมือนกับว่าใส่หรือเปล่าคุณโจ เหมือนว่ามันใส่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ใส่เครื่องแกงใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับ
เครื่องแกงอะนะใช่ไหม นะ ผงกะหรี่มีไหม รู้สึกไหมเหลืองๆอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม มีมะขามไหม เพราะว่าเขมรเนี่ยมะขามนะเป็นหลักนะ
ออกจืด
ไม่มีนะ จืดๆแล้วรสชาติเป็นไง
อื ม
อธิบายรสชาติให้ฟังหน่อยสิ
มันออกเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
ๆเหมือนพริกแกงนะ
เหมือนพริกแกงนะ
เอาไส้มันออกไปแล้ว
เขาเครื่องในออกมาแล้ว
โอ้กินได้น่าเกลียดมากเลยครับ
ถูก
<laughs> คุณไม่ยอมมือฉี่นะครับ <laughs> เอามือฉี่ก็ได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ดูคนโตทานนะฮะน้ำลายไหลเลยครับ ครับสรุปแล้วคุณโจว่าอร่อยนะฮะ
นี่คือ
แต่คุณโจได้ทานง่ายนะผมบอกนะ <laughs> เขาไปไหนได้ทานได้หมดนะบางทีเห็นเขาทานแบบเหมือนแบบอาหารฝรั่งอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะเขาทานง่ายนะฮะเพื่อนๆไม่มีอะไรนะครับ ก็แซวเล่นเฉยๆนะครับ ขนาดไปพม่าอาหารนี่ผมดูแล้วไม่ยัดหน้าทานเขายังทานเลยนะร้านข้าวแกงเนี่ย <laughs> โอเคครับผม
เดี๋ยวมีไปอีก2 ทริป
ป๊อปเซียครับเที่ยวลืมแก่ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีคนโทรมา2เจ้าเป็นมาริส10 คน
เขาเรียกว่าคุณทัวร์คุณใช้เขาเวล ก็ดีนะ มันมีคอนเซ็ปต์ชัดเจนไง มัน ได้คอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนว่าเทเวลคือเรือ เขาเดินอย่างนี้ต้องใส่แว่นที่แอบถ่าย เรารู้ไอ้พวกเขมรมันรู้หมด ยิ่งทำลึกลับมากยิ่งสงสัย
อืม
ตรงแจ้งก็ไม่ได้กลางๆ
อันนี้มันก็มีเป็นโซนโซนไปอะนะ
รวมๆนะ
จะขายอะไรมาแต่ผ่าหู
ของเก่า
ไม่คือเดินตรงนี้ค่ายซอยที่ไม่ระวัง พวกกระเป๋าเจอ น่าจะถ่ายไปถ่ายเนี่ยเขาขายของชำร่วยพวก เครื่องเงินไปดูยัง
อืมเมื่อกี้เห็นทองเหลือง
ฝั่งนู้นเครื่องเงิน
อืม
พวกเครื่องเงินต่าง แล้วก็ เครื่องเงินผมว่าดีของไทยอ่ะ กระเป๋าหลุยส์ก๊อปก็เยอะแยะนะดูได้นะได้ซื้อไหม
เห็นเห็น
เหมือนไหมเกรดเอไหมเกรดดีไหม
เมื่อกี้เห็น ก็มีทั้งเกรดดีและไม่ดีค่ะ
คุณ เจ๊อ้วนเนี่ยมาประจำเลย
อื
ก็ซื้อไป
ม
ทุกทริปเนาะลงมาเครื่องบินปุ๊บมารับชันไทยต่อเลยไม่ได้เข้าบ้านแล้วครับชันไทยต้องไปโรงเกลือเลยทุกครั้งเลยนะไม่รู้เป็นไรนะ
ขายป่ะ
อืม
สามทริปละไปโรงเกลือทุกสามทริปเลย
เดี๋ยวก็ดูก็ซื้อนะ
แกเอาไปขาย
อืม
ต่อใช่ไหมคะ
น่ากลัว
ขายของด้วย ก็ คุณ เขาเคยอยู่โบเบมาก่อนไง
อื
คือเรียนรู้การค้าขายไงเป็นลูกน้องเข้ามาเงี้ย
ม อืม
เขาเรียนคนติดดินมากๆแล้วก็เวลาลุยลุยจริงสังเกตไหมซื้อของมาเหมือนเล็กอ่ะอยู่ประตูน้ำมาก่อนใช่ไหม เวลาซื้อของไม่ซื้อของแบรนด์เนมไม่ซื้อเนี่ย มือสองมืออะไรเงี้ยคือติดไง เขาช็อปห้างหรูๆกันเจ้านี้ช็อปอะไรตลาดโรงเกลือโบเบ้ ไม่ค่อยอร่อยแบบเขาไม่ยอม นี่กลับบ้านเลยเปล่าหรือว่าพักที่บ้าน บ้านดีกว่า
กลับที่บ้านที่กรุงเทพอะค่ะ
อ๋อนอนหนึ่งคืนก่อนแล้วก็กินยาว ไม่เหนื่อยเนาะ เอารถมาเองนะ
แล้ว
เรา
รถจอดที่
ปลาจะกิน
มาจอด
บ้าน
หมดแล้ว
ค่ะ ฮะ
ปลาจะกินหมดแล้ว
เก่งเนาะกลับมาเองอ่ะคนเดียว
ก็มาส่งลูกด้วยนะคะตอนที่มา
นะ